ดิฉันกรรณิกาลิมปนาหงสานนท์ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพปราณบุรี ขอนำเสนอแนวทางการขับเคลื่อนศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาของสถานศึกษาดังนี้ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการของวิทยาลัยการอาชีพปราณบุรี มุ่งเน้นที่จะสร้างนักเรียนนักศึกษาให้เป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ มีทักษะและมีความสามารถในการดำเนินธุรกิจจริง โดยมีเป้าหมายให้นักเรียนนักศึกษา สามารถสร้างธุรกิจจริงเป็นต้นแบบได้ตั้งแต่อยู่ในสถานศึกษา วิทยาลัยกำหนดยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนศูนย์ไว้ สาม ด้านด้วยกัน ได้แก่ ด้านการบริหารจัดการ มีการจัดตั้งคณะกรรมการศูนย์บ่มเพาะ มีครูพี่เลี้ยงประจำสาขา และมีระบบการติดตามความก้าวหน้าของนักเรียนนักศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้านการพัฒนาศักยภาพ จัดอบรมการตลาด การวางแผนธุรกิจ การบริหารเงินทุน รวมถึงการพัฒนาทักษะการขายจริงในตลาดชุมชน ด้านความร่วมมือภายนอก เชื่อมโยงกับภาคเอกชนชุมชน และหน่วยงานภาครัฐ เช่นสำนักงานพาณิชย์จังหวัดและธนาคารออมสิน เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้แหล่งเงินทุนสนับสนุนและช่องทางการตลาด สำหรับในการติดตามผลและการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนั้น ทุกโครงการที่ดำเนินการมีการติดตามผลทั้งในด้านรายได้ที่เกิดขึ้นจริงจำนวนผู้เรียนที่ดำเนินธุรกิจอย่างต่อเนื่อง และการต่อยอดสู่นวัตกรรมใหม่ๆ โดยข้อมูลเหล่านี้จะถูกนำมาปรับใช้ในการพัฒนาในแผนงานต่อไป วิทยาลัยการอาชีพปราณบุรีให้ความสำคัญกับการส่งเสริมผู้เรียนให้เป็นผู้ประกอบการอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงแต่เรียนแต่อยู่ในแต่ห้องเรียน แต่เป็นการฝึกจากสถานประกอบการจริง สถานการณ์จริง เพื่อให้เขามีทางเลือกในการสร้างอาชีพที่มั่นคง ยั่งยืนในอนาคต และมีรายได้ที่มั่นคง